สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตค่ะ มาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้อง มาตรฐานว 4.2 ป 4/3 ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล จุดประสงค์การเรียนรู้ ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ก่อนที่จะไปเรียนคุณครูขอถามคำถามชวนคิดดังนี้นะคะ 1. ถ้านักเรียนต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา 2019 จะหาได้จากแหล่งข้อมูลใด 2. นักเรียนจะเชื่อถือข้อมูลที่ค้นหาได้ทุกเรื่องหรือไม่ เพราะอะไร แนวคำตอบคำถามชวนคิดนะคะ ถ้านักเรียนต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา 2019 จะหาได้จากแหล่งข้อมูลใด ตัวอย่างคำตอบค่ะ เราอาจจะหาข้อมูลจากห้องสมุด หรือค้นจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ คำตอบข้อที่ 2 นักเรียนจะเชื่อถือข้อมูลที่ค้นหาได้ทุกเรื่องหรือไม่ เพราะอะไร แนวคำตอบค่ะ ข้อมูลบางข้อมูลที่เราค้นหามาได้ อาจไม่น่าเชื่อถือ นักเรียนจะต้องรู้จักประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นๆ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเรียนกันในวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาเรียนรู้คำว่าค้นหาข้อมูลคืออะไรนะคะ การค้นหาข้อมูล หรือ Search Engine คือการค้นหาข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่มีอยู่จำนวนมาก หากต้องการค้นข้อมูลให้พบอย่างรวดเร็ว จะต้องใช้เว็บไซต์สำหรับค้นหาข้อมูล หรือโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้ค้นหาข้อมูลค่ะ ตัวอย่างโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ โปรแกรมที่ 1 Google Chrome 2. โปรแกรม Mozilla Firefox 3. Microsoft Edge วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างแค่ 3 โปรแกรมนะคะ หลักการค้นหาข้อมูล ควรระบุคำสำคัญหรือ keyword ให้ชัดเจน และเจาะจง จะทำให้ผลลัพธ์ได้ตามต้องการ วิธีการค้นหาข้อมูลจาก Google Chrome นักเรียนไปที่สัญลักษณ์ Google Chrome ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดโปรแกรม กดปุ่มขยายเพื่อให้เต็มจอ ด้านบน เป็นแถบ Address Bar สัญลักษณ์แว่นขยายหมายถึงการค้นหา ให้พิมพ์คำสำคัญลงในบริเวณนี้ ยกตัวอย่างการค้นหาข้อมูลนะคะ อยากทราบข้อมูล เกี่ยวกับไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหา เห็นไหมคะ จะมีรายการเยอะแยะมากมายนะคะ ค้นหาค้นเจอ จะมีรายการค้นเจอมากมายนะคะ โดยสังเกตได้จากผลการค้นหาประมาณ 62,300,000 รายการเลยค่ะ ใช้เวลา 0.46 วินาที นอกจากนี้เว็บไซต์ Google ยังสามารถค้นหาในรูปแบบรูปภาพนะคะ รูปภาพ ซึ่งจะเกี่ยวกับไวรัสโคโรนา ค้นหาวิดีโอนะคะ ไฟล์วิดีโอก็จะขึ้นมา ข่าวสารเกี่ยวกับไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ทีนี้กลับไปที่ทั้งหมดก่อน ถ้านักเรียนต้องการจะค้นหาวิธีการป้องกัน นักเรียนก็ต้องระบุไปให้ชัดเจนนะคะว่า วิธีป้องกันโรคไวรัสโคโรนา 2019 เห็นไหมคะ ก็จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมาย 20,800,000 รายการใช้เวลา 0.64 วินาที ลองไปคลิกดูค้นแบบรูปภาพนะคะ เห็นไหมคะ วิธีป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 มีมาเป็นรูปภาพเป็นอินโฟกราฟิกนะคะ ที่มีหลายหน่วยงานที่ทำภาพเพื่อเผยแพร่นะคะ แต่นักเรียนสามารถเชื่อได้ทั้งหมดไหมคะ ไม่นะคะ นักเรียนจะต้องมีการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วย ลองค้นแบบที่เป็นไฟล์เอกสารนะคะ เราจะใส่ระบุนามสกุลไฟล์หลังคำสำคัญนะคะ อย่างเช่น ไฟล์เอกสารก็คือจุด doc นะคะ แล้วคลิกค้นหาค่ะ เราเลื่อนหาได้เลยนะคะว่ามีหรือไม่พบเจอหรือไม่ค่ะ มาแล้วนะคะ มีที่ระบุเป็นนามสกุลไฟล์ doc อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่เว็บนี้นะให้คลิกเข้าไปในลิงก์ได้เลย แล้วไฟล์ก็จะปรากฏตรงด้านล่างนะคะ ให้คลิกที่ชื่อไฟล์นั้นนะคะ แล้วก็จะเปิดขึ้นมาเห็นไหมคะ จะเปิดมาที่โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ เราสามารถแก้ไขนะคะ แก้ไขได้เลยนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะคะ สะดวกนะคะ ไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่นะคะ เราอาจจะวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีๆก่อนนะคะ ว่าจะใช้ในส่วนไหนนะคะ ต้องคัดกรองเนื้อหาด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักวิธีการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังนี้นะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ให้พิจารณา URL ของข้อมูล URL หมายถึงอะไร หมายถึงที่อยู่ของเว็บไซต์นั่นเองค่ะ 2. ชื่อผู้เขียนหรือผู้จัดทำข้อมูลขึ้น 3. วันที่เผยแพร่ข้อมูล 4. แหล่งที่มานะคะ ต้องมีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือค่ะ มาเรียนรู้กันว่า URL คืออะไรนะคะ URL หมายถึงที่อยู่ของเว็บไซต์ ซึ่งจะบอกถึงหน่วยงานที่เผยแพร่ข้อมูล ซึ่งตรวจสอบได้จากนามสกุลของเว็บไซต์ดังนี้ค่ะ ตัวอย่าง .ac.th และ .edu หมายถึงเว็บไซต์หน่วยงานด้านการศึกษา .or.th และ .org หมายถึงเว็บไซต์หน่วยงานไม่หวังผลกำไร .co.th และ .com หมายถึงเว็บไซต์หน่วยงานเอกชน เด็กๆมาช่วยกันวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูลกันนะคะ ค่ะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่า การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีอยู่ 4 อย่างนะคะ 1 คือ URL 2 ชื่อผู้เขียน 3 ระบุวันที่ 4 แหล่งข้อมูลนะคะ จุดที่สังเกตได้คือ URL 2 ชื่อผู้เขียนนะคะ มี 3 วันที่ตีพิมพ์นะคะ เป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้เทคนิคการค้นหาขั้นพื้นฐานไปแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้เทคนิคการค้นหาขั้นสูงนะคะ เป็นการเพิ่มความซับซ้อนในการค้นหาข้อมูล โดยมีเทคนิคที่ช่วยให้การค้นหา ได้ผลลัพธ์ที่แคบลง หรือตรงกับความต้องการมากที่สุด เช่น การตัดคำ การจำกัดคำ การค้นหาชนิดไฟล์ค่ะ เทคนิคข้อแรกนะคะที่จะยกตัวอย่างก็คือการใช้เครื่องหมายคำพูดหรืออัญประกาศนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเราค้นหาคำว่ามะม่วงอกร่องนะคะ มีแต่ข้อมูลที่เป็นมะม่วงอกร่องทั้งนั้นเลยนะคะ อกร่อง ต่อไปเป็นเทคนิคข้อที่ 2 นะคะ การใช้เครื่องหมายดอกจันแทนคำที่ยกตัวอย่างเลยนะคะ การที่เราจำได้เป็นบางคำนะคะ ยกตัวอย่างการค้นเพลงค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราจะจำชื่อเพลงจริงไม่ได้ แต่เราจะจำท่อนฮุกของเพลงได้นะคะ อย่างเช่น เพลงถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ เราก็พิมพ์คำตามรูปแบบนะคะ ใส่เครื่องหมายอัญประกาศข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยข้อความที่จำได้นะคะ และข้อความสุดท้ายให้ใส่ดอกจันไป 2 ครั้งนะคะ เราคลิกค้นหาได้เลยนะคะ ผลก็คือปรากฏดังภาพนะคะ ผลก็จะเป็นปรากฏดังภาพนะคะ รักคนมีสองคนนะคะ ต่อไปเทคนิคขั้นสูงนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือ การใช้เครื่องหมายบวก ลบ เพื่อคัดเลือกคำนะคะ โดยบวกใช้นำหน้าคำที่ต้องการ ลบใช้นำหน้าคำที่ไม่ต้องการ ตัวอย่างนะคะค่ะพิมพ์เครื่องหมายบวกก่อน เราจะค้นคำว่าแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เอาเฉพาะภูเขานะคะที่เป็นภูเขาไม่เอาที่เป็นทะเลนะคะเราก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็พิมพ์คำว่าทะเล แล้วกดค้นหาได้เลยนะคะผลการค้นหานะคะ จะมีแต่ภูเขาเป็นภูเขาเป็นดอยนะคะ เทคนิคขั้นสูงข้อที่ 4 นะคะ ระบุประเภทของเว็บไซต์ ซึ่งมีรูปแบบก็คือคำค้น รูปแบบคือคำค้นไซต์ แล้วก็ชื่อเว็บไซต์หรือ URL ของเว็บไซต์นะคะยกตัวอย่างนะคะ ประวัติวันลอยกระทง ตามด้วยคำว่าไซต์ แล้วจะมีเครื่องหมายพิเศษก็คือเครื่องหมายโคลอนนะคะ แล้วตามด้วยชื่อนามสกุลของเว็บไซต์ ตามด้วยชื่อโดเมนของเว็บไซต์นะคะ เป็น .ac.th นะคะ ก็คือเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานการศึกษานั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ประวัติวันลอยกระทง ค้นหาจากเว็บไซต์หน่วยงานราชการนะคะ หน่วยงานราชการก็คือ .go.th นั่นเองนะคะ ซึ่งระบุแบบนี้นะคะจะเป็นในกรณีที่ นักเรียนนะคะ อยากจะค้นหาข้อมูลเพื่อทำรายงานจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ใช้ตรงนี้ได้เลย การระบุคำค้นระบุชนิดไฟล์อีกชนิดหนึ่งก็คือ ระบุชนิดไฟล์อีกชนิดหนึ่งก็คือไฟล์เอกสาร Document นั่นเอง เป็นไฟล์เอกสารจากโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ต่อไปเป็นไฟล์เอกสารประเภทโปรแกรมนำเสนอนะคะ เป็นไฟล์ PowerPoint นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นเทคนิคขั้นสูงแบบที่ 6 นะคะ ค้นโดยระบุวันที่นะคะ โดยจะอยู่ตรงส่วนเสริมของตรงเครื่องมือนะคะ เครื่องมือของ Google นั่นเองนะคะ หมายเลข 2 นี้นะคะ แล้วถ้าจะพอคลิกปุ๊บนะคะ จะปรากฏดังหมายเลข 3 นะคะ มาเลือกตรงระบุวันที่นะคะ ก็จะตัวเลือกมาให้เรากำหนดวันที่นะคะ ในตัวอย่างกำหนดวันที่ 1 กำหนดช่วงวันที่ตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 14 พฤศจิกายน ผลการค้นหานะคะ ก็จะปรากฏวันที่นะคะ ข้อมูลระหว่างวันที่ 1 มกราคมจนถึง 14 พฤศจิกายนนะคะ ค่ะสำหรับเทคนิคขั้นสูงนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกนะคะทำให้เราค้นหาข้อมูลได้ตรงประเด็นรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือได้นั่นเองค่ะ
เกร็ดน่ารู้ โปรแกรมค้นหาข้อมูล Google Chrome นอกจากค้นหาโดยการพิมพ์ ยังสามารถค้นหาด้วยเสียง และยังมีความสามารถในการแปลภาษาได้หลายภาษาอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่บทเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย